ก้อง ห้วยไร่โผล่กลางเฟซบุ๊กทิม พิธาหลังโพสต์ทันทีที่เศรษฐาเป็นนายก จากกรณีนายเศรษฐาทวีสินนั่งแท่นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย หลังได้รับคะแนนจากสสและสว ได้รับเสียงเกินกึ่งหนึ่งเกิน 374 ไปแบบท่วมท้น ท่ามกลางความยินดีของประชาชนและพรรคเพื่อไทย ในเวลาต่อมา ทิม พิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้โพสต์ระบุข้อความทันทีว่า ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่เราเริ่มทำงานการเมืองในสมัยพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกลที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคจนถึงการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 พวกเราทำงานอย่างหนัก เดินหน้าเคาะทุกประตูบ้าน คุยกับทุกคน เดินทางไปทั่วประเทศ ขึ้นเวทีประชันวิสัยทัศน์ ออกสัมภาษณ์สื่อ ออกแบบนโยบาย การทำงานหนักของพวกเราและความชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมา ทำให้พรรคก้าวไกลได้รับความไว้วางใจจากประชาชนมากที่สุดถึง 14 ล้านเสียง เป็นพรรคที่มีจำนวนผู้แทนราษฎรเป็นอันดับหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎร แต่ก้าวไกลก็ไม่มีใคร นอกจากประชาชนตลอด 3 เดือนที่ผ่านมา ทุกองคา ยพทำการเมืองพร้อมใจกันบิดสวิตช์ก้าวไกล จนได้รัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว ขัดความรู้สึกพี่น้องประชาชน เพื่อติดกระดุมเม็ดแรกผิดก็ไม่มีวันที่รัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วนี้ จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี หรือมีเกียรติมีศักดิ์ศรีใดๆได้ ทั้งนี้ ก้อง ห้วยไร่นักร้องดังก็ได้โผล่กลางเฟซบุ๊กทิม พิธาหลังโพสต์ทันทีที่เศรษฐาเป็นนายก โดยเขาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าผมอยู่ด้วยนะพี่ พร้อมอีโมจิชู2นิ้ว